สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับข้อมูลของเกม Rainbow Six Siege ล่าสุดนะครับผมสำหรับ Rainbow Six Siege Year 6 Season 3 ครับ Crystal Guard นั่นเองนะครับผมกับตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่า OSA นั่นเองนะครับผม OSA อันนี้เราจะเรียกกันนะซึ่งผมเรียก OSA แล้วกันนะครับผมและก็มีในส่วนของการปรับตัวละครทั้ง 3 ตัวนะครับนั่นก็คือ Fuze Twitch IQ ผมเรียกว่าเป็นการ buff เลยแล้วกันทั้ง 3 ตัวนะฮะและการปรับ buff ในด่าน 3 ด่านครับ Clubhouse Coastline และแบงค์ครับผมซึ่งวันนี้ผมก็นำข้อมูลทั้งหมดมาสรุปให้ฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ patch ใหม่ล่าสุดที่กำลังจะมานะครับสำหรับ Year 6 Season 3 ครับ Crystal Guard ครับผมและก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมขอพูดถึงตัวละครใหม่ล่าสุดก่อนนะครับ OSA นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับนางจะมีโล่กันกระสุนนะครับที่โดนยิงแล้วไม่พังและก็ไม่เป็นรอยด้วยนะครับแบบโปร่งแสงก็คือสามารถมองทะลุทั้งสองฝั่งที่มีชื่อว่าทารอน 8 นั่นเองนะครับผมโดยตอนถือเนี่ยสามารถกันหัว OSA ได้ด้วยก็คือถือแล้วไม่โดนยิงหัวนั่นเองนะครับผมสามารถวางได้ทั้งที่หน้าต่างนะครับประตูวางกับพื้นเป็นแบบ deploy shield ก็ได้นะครับและยังสามารถวางกลับหัวที่หน้าต่างได้ด้วยคือโหนเชือกอยู่แล้วก็ห้อยหัวแล้วก็วาง ได้นะครับผมก็คือจะมีรูยิงทางข้างล่างแทนนะฮะ โดยโล่นี้นะครับจะไม่ถูกยิงให้เป็นรอยได้เลยนะครับเท่าที่ผมดูคือยิงยังไงก็ไม่เป็นรอยนะฮะแต่สามารถโดนตีให้ร้าวได้นะแบบกระจกมิร่านะครับที่เราคุ้นชินกันดีนะครับตอนนี้มิร่าโดนตีกระจกร้าวได้OSA ก็โดนตีร้าวได้เช่นกันนะฮะแล้วก็ยังมีในส่วนของกระบอกแรงดันนะฮะหรือว่าสวิตช์สีแดงนะครับสามารถยิงให้โล่แตกออกได้แบบมิร่าเช่นกันก็คือเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีการทำงานแบบมิร่าเลยนะครับผมและโล่ของ OSA นะครับสามารถโดนทำลายได้โดย Impact และ C4 นะครับผมก็คือโดนระเบิดก็คือพังนะครับเป็นเหมือน Deploy Shield นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจนะครับมีโล่เรียกว่าโล่มองทะลุนะครับที่ทำให้ทั้งฝั่งบุกและฝั่งกันก็มองเห็นซึ่งกันและกันนะฮะก็น่าจะมีวิธีการเล่นกันที่ค่อนข้างแปลกใหม่นะฮะสำหรับตัวละครนี้ถ้าเกิดเอามาเล่นเนี่ยก็น่าจะมีการเล่นที่แปลกใหม่พอสมควรนะครับผมสำหรับ OSA นะครับจะเป็นฝั่ง Attack หรือว่าฝั่งบุกนั่นเองนะครับ speed 2เกราะ2นะครับปืนหลักก็จะมี2กระบอกครับ 556XI และปืน PDW9 นั่นเองของ Jackal และ 556XI นี่เป็นของ Thermite นั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ค่อนข้างแทบจะไม่ดีดเลยนะครับคุมง่ายมากและในส่วนของปืนพกจะเป็นปืน PMM นั่นเองนะครับผม gadget ของ OSA นะครับจะมีระเบิดควันและ Claymore ครับผมโดยตัวละคร OSA นะครับเมื่อเข้าเซิร์ฟแล้วก็ต้องปลดในส่วนของ Battle Pass เหมือนเดิมนะครับเพราะตอนนี้เรียกว่าเปลี่ยนวิธีการปลดตัวละครไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้อยากเล่นก่อนก็ต้องปลด Battle Pass นะฮะหรือไม่ก็ต้องรอ 2 อาทิตย์นะครับเพื่อใช้เงินในเกมปลดเอาครับผมแต่บอกไว้ก่อนนะผมยังไม่รู้นะครับว่าเข้าเซิร์ฟหลักวันไหนนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะประมาณนี้ครับคร่าวๆสำหรับตัวละครใหม่ครับ OSA นะครับไว้เซิร์ฟ test เปิดแล้วเนี่ยผมจะลองเข้าไปเล่นดูนะครับอาจจะมีคลิปเพิ่มเติมยังไงก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันนะฮะสำหรับเซิร์ฟ test นะครับจะเปิดวันที่ 17 สิงหาคมนี้นะครับหรือวันที่ผมลงคลิปนั่นเองนะครับก็น่าจะเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นเวลาไทยนะครับผมก็อาจจะ live stream ให้ดูกันก็มารอดูกันได้อาจจะดูคลิปนี้จบนะครับผมวันนี้เลยนะฮะ มาพูดถึงตัวละครที่ถูกปรับกันบ้างดีกว่านะฮะก็ 3 ตัวนี้เขาบอกเป็นการ buff หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวแรกครับ Twitch นะฮะเรียกว่า buff ไหมก็ buff แหละนะครับแต่ว่าหลังจากเริ่มแมตช์เนี่ย Twitch เนี่ยปกติจะเป็นโดรน Twitch ที่สามารถขับออกไปยิงกล้องได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับหลังจากเริ่มแมตช์เนี่ย Twitch ก็จะใช้โดรนปกติเหมือนโอเปอเรเตอร์คนอื่นแล้วนะครับผมและโดรน Twitch ที่ปรับใหม่นะครับสามารถกระโดดได้แล้วนี่ไงคือการ buff นะฮะสามารถกระโดดได้แล้วนะฮะและปรับกระสุนที่ยิงนะครับเป็นเลเซอร์แทนที่จะเป็นกระสุนปกติก็คือยิงแล้วกระสุนไม่ย้อยนั่นเองก็คือการยิงกล้องการยิงอะไรต่างๆเนี่ยก็คือไม่ต้องเล็งเผื่อแล้วก็คือยิงตรงๆได้เลยนะครับคือยิงโดนแหละผมว่ายิงไกลๆได้โดนได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับผมคิดว่าแบบนั้นนะฮะ Fuze ครับปรับให้ Cluster Charge นะฮะหรือว่า gadget ของเขาเนี่ยสามารถใช้กับกำแพงที่ reinforce ไว้ได้แล้วนะครับผมก็คือเจาะกำแพง reinforce นั่นเองนะครับเมื่อกดใช้แล้วนะครับก็ใช้เวลาในการเจาะนานกว่าปกตินิดหน่อยนะครับเมื่อเจาะเข้าไปแล้วนะครับฝั่งกันก็สามารถยิง Cluster Charge เนี่ยให้พังได้เมื่อตอนที่เจาะเข้ามาก็คือจะมีเป็นแท่งเจาะเข้ามานั่นเองนะครับผมและช่องที่ Cluster Charge เจาะนะครับจะไม่เป็นรูทะลุ reinforce นะครับคือเจาะไปแล้วนะจะไม่มีรูคล้ายๆแบบ Maverick เจาะอะไรไม่มีนะครับไม่มีรูแบบนั้นให้ยิงนะครับคือเจาะแล้วก็เป็นรูดำๆเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เจาะทะลุ reinforce ไปนะฮะก็คือไม่สามารถยิงทะลุเข้าไปได้นั่นเองนะครับและเท่าที่ดูนะครับผมเห็นกระสุน Cluster Charge ออกมาประมาณลูก2ลูกเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันออกครบทุกลูกหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะออกหมดนะก็เดี๋ยวไว้รอไปดูในเซิร์ฟ test อีกทีนะครับผม IQ ปรับการสแกนอุปกรณ์นะครับให้มองเห็นว่าที่สแกนอยู่นะครับเป็นอุปกรณ์อะไรนะครับโดยที่จะแสดงทางขวาบนของจอสแกนครับและสามารถติ๊กบอกตำแหน่งให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับก็ถือว่าเป็นการปรับที่ทำให้ IQ เนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นนะครับกับการมองอุปกรณ์ต่างๆแล้วผมเท่าที่ผมดูค่อนข้างมองได้ไกลนะครับแล้วก็สามารถติ๊กได้เลยว่าอุปกรณ์นี้อยู่ตรงไหนนะครับก็น่าจะมีประโยชน์กับทีมมากขึ้นสำหรับ IQ นะครับผมสำหรับใครที่เป็น main IQ น่าจะยิ้มและอยากจะหยิบกลับมาเล่นแน่ๆนะครับผมและในส่วนของระเบิดแฟลชนะครับก็มีการปรับเรียกว่าปรับออกมาได้ค่อนข้างดีเลยก็คือค่อนข้าง OP เลยนะครับผมสำหรับแฟลชนะครับมีการปรับให้โดนระเบิดได้ง่ายขึ้นนะครับเท่าที่ผมดูก็คือแม้ว่าจะหันหน้าหลบไปแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสโดนแฟลชอยู่นะครับทำให้แฟลชเนี่ยน่าจะเป็นระเบิดที่น่ากลัวขึ้นเยอะนะครับจากแต่ก่อนอาจจะเป็นแค่ระเบิดที่เอาไว้ burn ในส่วนของ ADS burn ในส่วนของสุริยะเกตอะไรแบบนี้ burn magnet อะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเป็นระเบิดที่มีประโยชน์กับทีมบุก อีกหนึ่งระเบิดแล้วนะครับผมและต่อไปครับการปรับ buff ในด่านทั้ง 3 ด่านครับ Clubhouse Crossline และ Bank นะครับผมมาพูดถึงด่านแรกก่อนแล้วกันนะสำหรับด่าน Clubhouse นะครับก็จะมีการปรับห้องบาร์เนี่ยให้มีประตูสามารถทะลุถึงกันได้แล้วจากปกติเนี่ยเราต้องเดินอ้อมใช่ไหมครับแล้วก็ปรับทางเดินข้างนอกตรงกรงสุนัขนะครับให้เดินสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับผม Crossline ครับปรับให้ห้อง VIP เนี่ยไม่มีหน้าต่างแล้วนะแต่จะเป็น soft wall 2แผ่นแทนก็คือสามารถเอามิล่าไปเรื่องนั้นกันได้นะฮะหรือว่าจะวางอะไรก็แล้วแต่นะครับผมและตรงระเบียงฝั่งห้อง VIP นะครับจะมีทางให้ฝั่งบุกเนี่ยสามารถปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าได้แล้วจากปกติเราต้องโดดลงไปข้างล่างแล้วก็ไปปีนใหม่แต่ว่าตอนนี้สามารถขึ้นได้ตรงระเบียง VIP ได้แล้วนะครับผมและหลายๆจุดที่ไม่สามารถติด barricade ก็สามารถติดได้แล้วเช่นกันนะครับก็ช่วยป้องกันการยิงจากดาดฟ้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมและส่วนของห้องคนใช้นะครับก็มีการปรับระยะทางให้สั้นลงนะครับผมและไม่มีตะแกรงมองไปทางด้านทางเข้าแล้วนะครับเป็นหน้าต่างแทนเช่นกันนะครับด่านแบงค์ ดาดฟ้านะครับจะมีกำแพงมาปิดนะครับไม่ให้ฝั่งบุกยิงจากดาดฟ้าได้แล้วนะครับผมรวมไปถึงหน้าต่างทางลงรถก็ถูกปิดเกือบหมดเช่นกันนะครับกาลีไม่ต้องเล่นแล้วนะครับและตรงส่วนของบันไดก็มีในส่วนของการปรับบางจุดให้เป็นจุดที่ไม่สามารถยิงทะลุได้นะครับผมในห้อง safe นะครับก็เอารั้วที่หลายๆคนชอบยิงติดกันเช่นผมครับผมนี่ยิงติดรั้วตลอดนะครับในห้อง safe เนี่ยก็ตอนนี้เอาออกไปแล้วนะครับผมและยังมี hatch ใหม่ตรงล็อบบี้เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับและในส่วนของจุดเกิดของฝั่งบุกนะครับก็เพิ่มรถมาเพื่อป้องกันการ spawn peek อีกด้วยนะครับและเพิ่มทางเดินเชื่อมระหว่างหน้าจิวเวลรี่นะครับไปสู่ตรอกด้านหลังได้ด้วยนะครับผมคือไม่ต้องปีนตึกแล้วนะครับคือมีทางทะลุแล้วนะครับผมและอีกหนึ่งสิ่งที่อัปเดตครับพูดกันมานานมากๆนะครับเพิ่งจะมีการอัปเดตกันมาสำหรับการปรับ skin Elite นั่นเองนะครับผมก็คือสามารถใส่ผสมกับ skin อื่นได้ก็คือสามารถใส่ผสมกับ skin อื่นแล้วก็สามารถแสดงหน้าทาง Elite ออกมาได้นะครับซึ่งกำลังน่าจะมาใน patch นี้นะครับสำหรับ Crystal Guard ครับผมและอีกหนึ่ง skin ที่หลุดมาแล้วเป็นชาติเศษๆนะครับผมสำหรับไลออนลีออนนั่นเองลีออนเอสเคนเนดีครับผมจากการ co กับเกม Resident Evil ครับที่เพิ่งมีการเปิดตัวเลยนะครับเมื่อวานนั่นเองนะครับเมื่อคืนนั่นเองนะฮะเรียกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกันนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ Rainbow Six Year 6 Season 3 Crystal Guard นะครับเป็น patch ใหม่ทั้งหมดนะครับก็มาสรุปให้ฟังกันนะครับจะได้แบบเข้าใจกันง่ายๆนะครับไม่รู้ว่าพูดเร็วไปหรือเปล่านะครับถ้าพูดเร็วไปยังไงก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับถ้าไม่ทันอะไรจริงๆก็ลองคอมเมนต์คุยกันมาได้นะครับผมก็ทุกๆคนมีความคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวใหม่นะซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจดีนะครับแต่ OSA นี่บอกเลยว่ายังไม่เจ๋งเท่าการ buff Fuze นะครับ Fuze นี่คือเจ๋งจริงๆอันนี้ผมถูกใจ Fuze ที่สุดเลยนะกับการ buff ที่เรียกว่า Cluster Charge นี่สามารถทะลุ reinforce ได้แล้วแต่ก็ยังไงครับบางคนที่ว่าเฮ้ยมันโกงไปหรือเปล่าแต่ยังไงอย่าลืมนะครับว่าเรามี Mute เรามี Bandit เรามี Kaid นะครับที่สามารถมีไฟฟ้า electric นะครับที่ทำให้ Fuze เนี่ยไม่สามารถติดกำแพงได้นะครับแต่บางจุดมันติดไม่ได้ก็ต้องยอมรับครับต้องยอมโดนต้องโดน Fuze ครับผมตัวประกันนี่บอกเลยว่าตายแน่นอน <laughs> แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับตัวละครตัวใหม่ครับ OSA คิดว่าเก่งมากไหมคิดว่าโหดไหมคิดว่า gadget OP อะไรยังไงไหมก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมก็อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผมโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหากมีข้อมูลใดผิดพลาดแปลผิดไปพูดผิดไปยังไงก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้gongzaด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ